ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาตัวนี้ไปรีวิวอยู่ที่เซิร์ฟจีนนะ แต่มันปิด ปิดเปิดเปิดนะ ขนาดตอนนั้นผมกว่าผมจะเข้าได้ก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้ว เอาเป็นว่าเรามารีวิวในเซิร์ฟเนี่ยกัน เราจะมารีวิวโปเกมอน Xerneas เทพแห่งป่าไม้ ชื่อถูกปะไม่รู้ ได้มาจาก Google อีกทีหนึ่งตอนที่ไปหาข้อมูล ส่วนพวก skill อะไรต่างๆ ผมยังปั้นไม่ค่อยสุดนะกะว่าจะไปรีวิวในเซิร์ฟนั้นแต่ติดปัญหาเรื่องเซิร์ฟปิด พร้อมที่จะไปรีวิว skin มันด้วย โคตรเท่ skin ในเซิร์ฟนั้นมีอยู่และ skin ไม่ bug โคตรดีเลยมันมีเสียงอยู่ เดี๋ยวไว้ให้เปิดแล้วกัน แต่เซิร์ฟนี้ผมไม่ขอเปิดเสียงนะ ควรเปิดดีไหม รีวิว skill เสร็จเดี๋ยวมาเปิดให้ฟัง เพราะว่ามันดังมาก ตอนรีวิว skill ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรนะ เนื่องจากปรับขนาดเสียงอะไรต่างๆยังไม่ถูกต้องเลย ปรับให้ดับเสียงน้อยและเสียงไมค์5เสียงไมค์200เสียงเกม50มันก็ยังดังอยู่ดี มาดูที่ skill หนึ่ง ถ้าผมแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย Xerneas ใช้เขาของมันโจมตีเป้าหมายศัตรูตัวเดียวสร้างความเสียหายพิเศษ 100% บวกพลังโจมตี 96 เพิ่มอัตรา critical 15% และลดDMG ของ ไม่แน่ใจมันเป็น damage ของตัวเองเป็นเวลา 2 รอบ ในสถานะครอบครองเพิ่ม 15% อัตรา critical พวกพรรคพวกแบบสุ่มและลด DMG เป็นเวลา 2 รอบ ถ้ามันผิดก็ขออภัยด้วยเนื่องจาก DMG มันย่อมาจาก damage และผมไม่แน่ใจว่า มันลด damage ฝ่ายตรงข้ามหรือ damage ตัวเราเอง ไหม เอาเป็นว่าไปดูใน YouTube อีกทีหนึ่งแล้วกัน มาดูที่ skill 2 Xerneas ผมนึกว่าเนียนเลยนะเนี่ย ชื่อมันคล้ายกันมาก คนอื่นเขาอ่านว่าไงวะ Xerneas อะไรไม่รู้ ลืมละ Xerneas ยืมพลังแห่งดวงจันทร์เพื่อโจมตีศัตรูในแนวหน้าสร้างความเสียหาย 160% ความเสียหายพิเศษนะ บวกพลังโจมตี 1,100 เอ้ย 1,440 และทำให้ตัวเองและพันธมิตรแนวหลังแบบสุ่มได้รับโหมดเป็นกลาง เป็นเวลา1รอบ สิทธิพิเศษในการครอบครองโปเกมอน เมื่ออยู่ในโหมดเป็นกลางมีโอกาส 100% ที่จะสร้างสถานะ stun เป็นเวลา1รอบ หากทักษะขนาดเล็กในปัจจุบันและทักษะเรียกใช้ ถัดไปโจมตีเป้าหมายเดียวกันกับทักษะเรียกใช้ของพันธมิตร สูงสุด 3 เป้าหมายในเวลาเดียวกัน โหมดเป็นกลาง เอฟเฟกต์พิเศษ ไม่สามารถลบล้างได้ ถ่ายโอน คัดลอก ล่องหนได้ และ เพิ่มพลังป้องกันพิเศษ พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 100% ก็จะมีประมาณนี้ ผมไม่อยากจะรีวิวนาน ช่องอื่นเขารีวิวไปแค่3นาทีไม่เข้าเสร็จนะ ช่องผมนี่แม่งปาจะไป10นาทีไม่ได้นะ มาดูที่ ulti Xerneas ยืมอะไรนะ Xerneas โจมตีศัตรูทั้งหมด พลังป่าไม้ สร้างความเสียหายพิเศษ1พลังความเสียหายพิเศษ 200% บวกพลังโจมตี 1,440 พลังป่าเชื่อมโยงพลังชีวิตของพันธมิตรทั้งหมดเพื่อสร้าง life link เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อน ข้อมูลนี้ผมเอามาจากจีนอีกทีหนึ่ง เนื่องจากนึกว่าจะไปรีวิวในเซิร์ฟนั้นได้ แต่ตอนนี้มันปิดอยู่ life link การลดความเสียหายขั้นสุดท้าย เพิ่มขึ้น 35% ลดลง 10% สำหรับเพิ่มแต่ละครั้งลดลงเหลือ 15% เพิ่มขึ้นอีก 15% สำหรับพันธมิตรที่ล่องหน เมื่อพันธมิตรเชื่อมโยงได้รับ damage 60% ของ damage จะ กระจายเท่าๆกัน ระหว่าง พันธมิตรที่เชื่อมโยงอื่นๆ เมื่อเพิ่ม life link พันธมิตรที่เชื่อมโยงแต่ละคนจะฟื้นฟู 15% ของ HP Max พื้นฐานของ อะไร <laughs> ลืมชื่ออีกแล้ว ลิงก์จะหมดอายุ1รอบหลังจากการกระทำของ Xerneas ในสถานะวิญญาณกวาง จะหมดอายุ1รอบหลังจากการกระทำของวิญญาณกวาง ปลดล็อก11ดาว ปลดล็อก11ดาวเพื่อเอฟเฟกต์เพิ่มเติม ลิงก์จะคงอยู่เป็นเวลา2รอบ ที่โกงนะถ้ามันอยู่2รอบนี่โคตรโกง2รอบใหญ่ และพันธมิตรในลิงก์จะไม่สนใจเอฟเฟกต์ ลดการรักษาหลังจากการกระทำ3ครั้งแรกของศัตรู พันธมิตรที่เชื่อมโยงทั้งหมดจะฟื้นฟู 5 HP ของ HP Max พื้นฐานของ Xerneas รู้แล้วทำไมมันแก้ทางนกวายได้ว่ะมันไม่สนสถานะอะไรพวกนี้เลย จะไม่สนใจทักษะการลดพลังการรักษา ซึ่งถ้าจำไม่ผิด นกวายมันจะมีสถานะอะไรนะ ตั้งแต่เริ่มเกมมาพอมันเปิดปั๊บใช่ไหมมันจะลดพลังป้องกันพลังโจมตีอะไรนี่แหละลืมไปแล้ว ไม่ได้อ่านนาน ถูกเปล่าไม่รู้อันนี้จากขีดอีกทีนึงเอามาต่อยอด ออร่าชีวิต ออร่า skill เพิ่ม HP Max ของพันธมิตรทั้งหมดจากผลรวมของการเพิ่ม HP Max ของพันธมิตรทั้งหมดของคุณ 20% ของผลรวม HP Max เริ่มต้นของ HP Max และ HP Max โอ้โหอะไรวะ เริ่มต้นของ Xerneas ในครั้งเพิ่มโหมด Active สำหรับ 2 รอบ โอ้อันนี้งงเลยอะไรนะ HP Max ของ HP Max HP Max ผมแปลมาซ้ำหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ โหมด Active ฟื้นฟู HP สูงสุดเริ่มต้น 15% ก่อนเริ่มรอบการดำเนินการแต่ละรอบ นางฟ้าออร่า ออร่า skill การฟื้นฟูการเจริญเติบโตของพืชผลรักษาของพันธมิตรทั้งหมดเพิ่มขึ้น 35% 2 เท่าสำหรับโปเกมอนประเภทนางฟ้าหญ้าดิน โปเกมอนประเภทนางฟ้าหญ้าดินเพิ่มขึ้น 20% ความเสียหายจากคุณสมบัติธรรมชาติ ความยับยั้งชั่งใจเพิ่มขึ้น 20% ความต้านทานคุณสมบัติตามธรรมชาติ อะไรนะ ความยับยั้งชั่งใจก็น่าจะเป็นการล้างสถานะ น่าจะเป็นสถานะตกตรงรักมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจ วิญญาณกวางเมื่อ HP ต่ำกว่า 50% เป็นครั้งแรก Xerneas จะแปลงร่างเป็นวิญญาณกวาง ซึ่งไม่สามารถโจมตีได้และไม่สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ได้และครอบครองส่วนหนึ่งของวิญญาณของมันให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุดเป็นเวลา 3 รอบ ครอบครองเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่ม 50% อัตรา critical ควบคุมภูมิคุ้มกัน ความเร็วการฟื้นฟู ความโกรธและ HP Max เท่ากับ 100% ของ HP Max เริ่มต้นของ Xerneas ทุกครั้งที่พันธมิตรที่ถูกสิงโจมตีอย่างแข็งขัน วิญญาณจะปลดปล่อยทักษะในระดับที่สอดคล้องกัน วิญญาณกวางจะโจมตีศัตรูตัวเดียวโดยอัตโนมัติสร้างความเสียหาย 300% อะไรสร้างความเสียหายพิเศษ 300% บวกพลังโจมตี 996 อันนี้ข้อมูลเก่าถ้าเป็นในนี้จะเป็นก็ 96 เมื่อการครอบครองสิ้นสุดลงวิญญาณกวางจะกลับสู่วิญญาณกวางและฟื้นฟู Xerneas 1เป็น 100 HP น่าจะฟื้นฟูแบบเต็มเลยเต็ม 100% เลย ปลดล็อก 8 ดาว เอฟเฟกต์เพิ่มเติมในตอนเริ่มต้นของการต่อสู้เชื่อมโยงพันธมิตรทั้งหมดด้วย lifelink ซึ่งจะ คงอยู่จนกระทั่งหลังจากการดำเนินการในรอบใหญ่ถัดไป เมื่อพันธมิตรที่ถูกสิงได้รับ damage ที่ทำให้ถึงตาย โอ้อันนี้แก้ทางนกวายได้จริง เพราะนกวายคือพยายามอย่าให้ทีมตาย Xerneas จะต่อต้านการ damage นี้และได้รับจำกัดเอฟเฟกต์ครอบครอง หมดสักที ตัวนี้เอาไว้แก้ทางนกวายได้ ซึ่ง skill ก็ถือว่าแก้ทางนกวายได้ดีเลย เนื่องจากนกวายนั้น มันมี passive อะไรเนี่ยที่มันเกี่ยวกับการไล่โจมตีเมื่อเลือดทีมเราเหลือน้อย ตัวนี้จะเป็นตัวแก้ทางไม่ให้ทีมเราตายได้ดีมาก ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ปั้น ยังอยู่ในทีมนี้อยู่ จัดทีมผิดนิดหน่อย เอานี่ไว้อย่างนี้ อันนี้อย่างนี้ โอเค แค่นี้ดูดีขึ้น ตอนที่ผมใช้ skill ผมจะไม่พูดนะ คือผมกลัวเสียงมันดังอ่ะ ถ้าเสียงมันเบาก็ไม่เป็นไร ประมาณนี้ ถ้าเสียงมันยังดัง ผมไม่รู้จะพูดไงละ จะถอดไมค์ด้วยแล้วกัน เผื่อมันเกี่ยวกับไมค์ผมที่มันเป็นสายแบบ สายเดียวอ่ะ แบบสายที่เกี่ยวกับไมค์เลยไม่มีแยกหูฟังอะไรอย่างนี้ ว้าย อยู่ดีผมจะเอาทีมหลักมาสู้ซะละ มาดู skill หนึ่ง จะมาใช้ข่าวทำอะไรนะ ลืมอีกแล้ว และแม่งติด stun โอ้โหมี20 stun เป็นการยิงลำแสงแฮะ ไม่น่าด่านนี้เลยมันมีตัว stun มาดูที่ skill 2จะเป็นการเรียกแสงของการฟันในโจมตีสู่แถวหน้า เท่อยู่ อ๋อ สถานะล่องหนใช่ ตัวนี้โกงอย่างนี้แหละ ผมเลยชอบตัวนี้ มาดูที่ ulti ผมรีวิวครั้งเดียวต้องคงจะไปรีวิว skin มาเลยนะ เนื่องจาก ผมต้องทำเวลาหน่อยไม่งั้นคลิปมันยาวเกินไป ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่อลังการ แต่งานตามาก ผมชอบนะมันเท่ แล้วมันโจมตีแถวหน้าหมดด้วยไง แล้ววันนี้มันหิวกันเองอยู่อ่ะ ว้ายตีไม่เข้าออกเลย โอเค ได้เวลามารีวิว skin มาแล้ว แอปเมื่อกี้แม่งเอ้ยเดี๋ยวเสียงมันดังเมื่อกี้ผมลองแล้ว คือ skin มันไม่มีเสียงนะผมบอกไปก่อน เพราะฉะนั้นผมจะไม่รีวิว แบบเปิดเสียงเนื่องจากเสียงมันดังมาก ต้องมานั่งรีวิวใหม่เนี่ยเมื่อกี้ก็รีวิวแล้วครั้งหนึ่ง จะให้ดูแค่พวก skill แล้วกัน เพราะว่าเซิร์ฟอันนี้มันไม่มีเสียง เป็นเซิร์ฟเสียงน่าจะมีเสียงอยู่ มาดู skill หนึ่ง จะเป็นการเหยียบพื้นแล้วเรียกแม่น้ำหรือภูเขาอะไรไม่รู้มันเหมือนภูเขามาก เกยก็อาจจะตีเสร็จมาดู skill สองจะเป็นการโจมตีแถวหน้าทุกตัว ก็เหมือนกับอันนั้นแหละ เพียงแค่เป็นแบบดอกบัวแบบสวยงาม แต่การตามมาดูที่ ulti เมื่อกี้มากินน้ำมา skill ก็จะมีประมาณนี้นะ ถ้าส่วนพวกเสียงที่มันไม่มีก็ขออภัยด้วย